เดิมทีแล้วนั่นเองนะครับเราอาจจะเข้าใจว่าตั้งแต่โบราณมาเนี่ยก็มีแต่เพียงแค่มนุษย์อย่างเรานี่แหละครับที่จะปกครองโลกแต่ตรรกะแบบนี้ก็คงจะไม่สามารถใช้ได้นะครับกับโลกที่มีเวทมนต์ monster รวมไปถึงความแฟนตาซีอย่างเต็มเปี่ยมที่เรียกได้ว่ามนุษย์ธรรมดานั้นอาจจะเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบเล็กๆภายในเรื่องราวของโลกใบนี้ก็เป็นไปได้ครับซึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับในหน้าสารานุกรมเล่มก่อนเราได้พาเพื่อนๆนั้นไปรู้จักกับเหล่า monster กันมาบ้างแล้ววันนี้เราเลยอยากจะพาทุกคนนั้นไปสำรวจเผ่าพันธุ์ทั้งหมดที่ปรากฏออกมาภายในเรื่องสูตรลับตำรับดันเจี้ยนกันครับ ก่อนที่พวกเรานั้นจะพาเพื่อนๆเข้าไปสำรวจเผ่าพันธุ์ภายในเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็ต้องขอพาเพื่อนๆนะครับไปท่องโลกของเหล่านักผจญภัยเหล่านี้กันก่อนโดยภายในโลกของอนิเมะเรื่องนี้นั้นจะมีความใกล้เคียงนะครับกับโลกของเราเลยโดยจะแบ่งเป็นทวีปต่างๆนะครับรวมไปถึงวัฒนธรรมเนี่ยก็จะถูกแบ่งออกแยกย่อยนะครับตามลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละทวีปอย่างชัดเจนแต่สิ่งที่พิเศษมากๆของโลกใบนี้ก็คือการมีพลังเวทมนต์อยู่นั่นเองครับซึ่งกระแสเวทมนต์นั้นเองก็ทำให้เกิดวิทยาการมากมายอย่างเช่นดันเจี้ยนจนทำให้มีสิ่งมีชีวิตทรงภูมินะครับหลากหลายเผ่าพันธุ์เกิดขึ้นมาในที่สุดโดยเรื่องราวการผจญภัยที่เราได้เห็นภายในเนื้อเรื่องนั่นเองครับก็จะเกิดขึ้นอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งเท่านั้นเองแต่ถึงแบบนั้นเองแล้วนะครับด้วยความที่ดันเจี้ยนนั้นเป็นสถานที่ปริศนาที่รอคอยการพิชิตอยู่มันจึงทำการดึงดูดผู้คนหลากหลายสัญชาติและต่างเผ่าพันธุ์มาอย่างมากมายนั่นเลยทำให้เรานั้นจะเห็นได้ว่าภายในโลกนี้เองครับก็จะมีผู้คนอยู่มากหน้าหลายตาหลายประเภทกันซะเหลือเกินนะจนบางทีแล้วเราก็นึกไม่ถึงเลยด้วยซ้ำว่าจะมีสิ่งมีชีวิตแบบนี้อยู่อีกด้วยเพราะงั้นก่อนที่เราจะไปสำรวจเผ่าพันธุ์ต่างๆนั่นเองพวกเราเลยอยากจะขอถามเพื่อนๆกันดูหน่อยนะครับว่าถ้าเพื่อนๆเลือกเกิดเป็นตัวละครนะครับหรือเกิดใหม่ต่างโลกเนี่ยอยู่ในโลกนี้นะครับเพื่อนๆอยากจะเกิดเป็นเผ่าพันธุ์อะไรมากที่สุดในเรื่องสูตรลับตำรับดันเจี้ยนนะครับเอาล่ะจำคำถามนี้ไว้แล้วก็ไปดูพร้อมๆกันกันเลยครับกับเผ่าพันธุ์ทั้งหมดภายในเรื่องสูตรลับตำรับดันเจี้ยนครับ มาเริ่มกันเลยนะครับกับเผ่าพันธุ์แรกที่พวกเรานั้นน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีอย่างเผ่าทอแมนครับสำหรับเผ่าทอแมนนั้นก็คือมนุษย์ปกติที่เรานั้นจะได้เห็นกันแบบทั่วไปนั่นแหละครับโดยความสูงเฉลี่ยเนี่ยก็จะมีอยู่ราวๆ160ถึง170เซนติเมตรโดยความสูงของเผ่าทอแมนนั้นนับได้ว่าเป็นอันดับ2นะครับรองเพียงแค่เผ่าโอเกอร์เท่านั้นมีช่วงลำตัวนะครับและขาที่ค่อนข้างยาวทำให้บางครั้งเนี่ยมักจะถูกเรียกว่าพวกขายาวครับซึ่งสีผิวนะครับสีผมรวมไปถึงสีในตาเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปตามแต่ละพื้นที่หรือแต่ละทวีปของพวกเขานะโดยเผ่าทอแมนภายในเรื่องนั้นจะถือได้ว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีจำนวนมากที่สุดนับเป็นจำนวน1ใน3นะครับของประชากรทั้งหมดเลยก็ว่าได้ปกติแล้วเผ่าทอแมนจะมีอายุเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่60 ปีนะโดยพวกเขานั้นนะครับจะนับว่าเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเมื่ออายุ16จริงๆก็ใกล้เคียงกับแบบพวกมนุษย์อย่างเราอะเนาะภายในเรื่องนี้เองครับเผ่าทอแมนนะค่อนข้างจะมีบทบาทสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะด้วยจำนวนที่มีมากทำให้พวกเขานั้นนะครับได้ครองอำนาจส่วนใหญ่บนพื้นดินไม่ว่าจะทางด้านการปกครองด้านการค้าและแน่นอนว่าในด้านการสำรวจดันเจี้ยนเองเผ่าทอแมนก็ถือได้ว่าเป็นเผ่าที่เข้าสำรวจเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้ โดยทั่วไปแล้วเผ่านี้นะครับจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนัก ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้หรือด้านเวทมนต์ก็ตาม แต่ถือว่าเผ่านี้จะมีความสามารถที่หลากหลายมากกว่าเผ่าอื่นๆทำให้พวกเขานั้นนะครับได้เปรียบเป็นอย่างมากในด้านการสำรวจดันเจี้ยน ที่บางเผ่าพันธุ์นั่นเองครับก็จะเก่งแต่ละเฉพาะเรื่องไปนั่นเอง รวมไปถึงเผ่าทอแมนนี่เองครับก็มักจะเอาชีวิตรอดในสถานการณ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดีกันเลยล่ะครับ อย่างตัวของไลออสนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเผ่าขายาวนี่แหละครับ
がぜんいけそうな気がしてきたな。
豪勢なパーティー。
ต่อมาที่เผ่าพันธุ์ใกล้เคียงกับเผ่าทอแมนกันบ้างครับ อย่างฮาร์ฟฟุตโดยพวกเขานั้นนะครับเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีขนาดตัวเล็กและน้ำหนักเบา โดยลักษณะโดยรวมแล้วเนี่ยจะเหมือนกับตัวเผ่าทอแมนในวัยเด็กหรือคล้ายๆกับเด็กนั่นเองครับ โดยส่วนสูงของเผ่านี้จะอยู่เฉลี่ยราวๆ 90-100 เซนติเมตรซึ่งอายุเฉลี่ยของพวกเขาเองครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 5-60 ปีเหมือนกับเผ่าทอแมนนะ แต่รูปร่างของพวกเขานั้นจะไม่ค่อยเปลี่ยนไปมากเท่าไหร่ แม้ว่าอายุนั้นจะเยอะก็ตามครับ โดยจุดเด่นของพวกเขาก็คือการมีใบหูขนาดใหญ่ที่เห็นได้อย่างชัดเจน รวมไปถึงพวกเขานั่นเองครับก็มักจะโดดเด่นด้านประสาทสัมผัสที่เฉียบคม การเดินทางได้อย่างเงียบเชียบ มีความแบบ stealth อะนะเหมาะกับการเป็นนักฆ่าจริงๆ มีความสังเกตได้นะครับถึงสิ่งผิดปกติต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ เรียกได้ว่าตาไวหูไวนั่นเองครับทำให้พวกเขานั้นได้เปรียบมากๆในการบุกเบิกสำรวจดันเจี้ยนในช่วงแรก เพราะว่าเขานั้นเองนะครับจะสามารถตรวจจับกับดักรวมไปถึง monster นะครับที่ซ่อนตัวได้เป็นอย่างดี แต่ก็แลกกับการที่เผ่าฮาร์ฟฟุตนั้นจะมีพลังเวทมนต์ที่ค่อนข้างน้อยครับทำให้พวกเขานั้นมักจะใช้เวทมนต์ได้เพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้น ก็จะเกิดอาการพลังเวทหมดไปในที่สุด ส่วนที่มาของชื่อฮาร์ฟฟุตนั่นเองครับก็ได้มีการกล่าวถึงว่ามาจากการที่เผ่าเอลฟ์นั้นนะครับได้เห็นว่าคนพวกนี้มีขนาดเท้าที่เล็กกว่าเผ่าทอแมนราวๆครึ่งหนึ่งจึงทำให้พวกเขานั้นถูกเรียกว่าฮาร์ฟฟุตนั่นเองครับแต่ก็มักจะมีการล้อเลียนกันเพิ่มเติมด้วยอีกนะครับว่าฮาร์ฟฟุตนั้นมักจะเป็นขโมยกันซะส่วนใหญ่นะครับด้วยความสามารถที่เราได้กล่าวมาข้างต้น มันก็เหมาะกับการเป็นหัวขโมยอะเนาะด้วยความสามารถในการย่องเบาของพวกเขานั่นเองครับก็ทำให้เผ่านี้นะครับโดนลงโทษในการตัดเท้าออกครึ่งหนึ่งจนกลายมาเป็นชื่อเผ่าฮาร์ฟฟุตในที่สุด แต่คิดว่าชื่อเผ่าของพวกเขาน่าจะมาจากพวกเอลฟ์มากกว่านะครับทั้งนี้เองครับฮาร์ฟฟุตเองก็จะโดดเด่นมากๆนะครับในเรื่องการค้นหาสมบัติหรือแบบว่าเป็นนักดูนักคลายสมบัติอะไรประมาณนี้ครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งเผ่าพันธุ์นะครับที่ขาดไม่ได้ในตี้เลยนะขาดไปในตี้เนี่ยโดนกับดักจ้วงแน่นอนครับ
何やってんだ。俺の許可したところだけ歩けって言っただろ。
มาต่อกันเลยนะครับกับเผ่าที่ดูสูงส่งที่สุดอย่างเผ่าเอลฟ์กันบ้างครับ โดยรวมแล้วเนี่ยลักษณะของพวกเขานะครับจะมีความเหมือนกับเผ่าทอแมนอยู่นะ แต่จะมีรูปร่างผอมเพรียวเรียวบางมากกว่าแบบเห็นได้ชัด เรื่องสีผิวสีผมและสีตาเองเนี่ยก็ค่อนข้างมีหลากหลายเช่นเดียวกันครับ โดยจุดเด่นของเผ่านี้ก็คือจะมีใบหูที่แหลมยาวอย่างชัดเจน ส่วนสูงของเผ่าเอลฟ์นั้นจะอยู่ที่ประมาณ 150-160 เซนติเมตรและมีอายุเนี่ยเรียกได้ว่ายืนยาวมากๆ เฉลี่ยเนี่ยอยู่ได้ถึง 400 ปีกันเลยนะครับ แน่นอนว่ารูปร่างของพวกเขานั้นมักจะผันเปลี่ยนไปตามอายุขัย แต่ด้วยความที่อายุของพวกเขานั้นยืนยาวกว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆมากๆ จึงทำให้สามารถเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาเนี่ยช้าไปด้วยครับ พวกเอลฟ์นั้นจะมีความสามารถที่โดดเด่นเนี่ยหลักๆ เลยก็จะเป็นเรื่องของเวทมนต์เลยนะครับที่เด่นเป็นอย่างมาก เพราะพลังเวทมนต์ของเผ่าเอลฟ์นั้น นับได้ว่ามีสูงสุดในบรรดาเผ่าพันธุ์ทั้งหมดภายในเนื้อเรื่อง ยิ่งผนวกกับความยืดยาวนะครับทางด้านอายุของพวกเขาก็ทำให้เผ่าเอลฟ์ส่วนใหญ่นั้นนะครับถือตัวสูงกว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆกันพอสมควร แต่ถึงแบบนั้นเองแล้วครับแลกกับการที่พวกเขานั้นจะอ่อนแอทางด้านพละกำลังไปแทน อีกทั้งเผ่าเอลฟ์นั้นมักจะไม่ค่อยสืบพันธุ์อีกด้วยทำให้อัตราการเกิดของเอลฟ์นะครับค่อนข้างจะน้อยกว่าเผ่าอื่นๆเผ่าเอลฟ์นั้นนะครับจะมีการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับโดยมีราชินีเอลฟ์ปกครองนั่นเอง ซึ่งในอดีตนั้นเผ่าเอลฟ์และดวอร์ฟนะครับได้ทำการสร้างวิทยาการทางด้านเวทมนต์ขึ้นมาอย่างมากมายครับจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้มีมารร้ายมาสู่โลกทำให้ทั้งสองเผ่านั้นได้รวมตัวกันนะครับในการสร้างดันเจี้ยนขึ้นมาเพื่อกักขังมารร้ายเอาไว้ ซึ่งหลังจากนั้นเผ่าเอลฟ์เนี่ยก็ได้ตั้งกองกำลังนะครับที่มีหน้าที่ควบคุมและป้องกันเหตุร้ายที่เกิดขึ้นจาก dungeon break หรือดันเจี้ยนแตกนั่นเองครับซึ่งพวกเขาก็เรียกมันว่าคานาเรียนนั่นเอง แต่ด้วยความที่พวกเขานั้นมักจะยึดอำนาจและจัดการเรื่องดันเจี้ยนแบบเบ็ดเสร็จด้วยตัวเอง นั่นจึงทำให้คนอื่นๆนะครับมักไม่ค่อยชอบใจกองคาราวานนี้สักเท่าไหร่แต่เอาจริงๆแล้วเจตนาของพวกเขาก็มาดีแหละครับที่จะมาช่วยแก้ปัญหาให้เพียงแต่วิธีการนั้นอาจจะไม่น่าอภิรมย์สักเท่าไหร่ ดังนั้นเองครับตัวของเผ่าเอลฟ์แล้วเนี่ยโดยสรุปแล้วว่าเขาเนี่ยนอกจากจะมีอายุยืนยาวแล้วก็ยังสามารถใช้เวทได้หลากหลายตามการเรียนรู้ เนื่องจากช่วงอายุที่ยาวกว่าเพื่อนๆเลยสามารถมีเวลาในการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเวทมนต์ได้มากกว่าเผ่าพันธุ์อื่นครับทำให้เรียกว่าเผ่าเอลฟ์นั้นนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเผ่าพันธุ์ทรงภูมิของเรื่องนี้กันเลยทีเดียว เรามาต่อกันเลยนะครับกับ Dwarf ครับหรือถ้าเกิดจะเอาพูดง่ายๆเนี่ยก็คือเผ่าคนแคระนั่นแหละครับแน่นอนว่าพวกเขานั้นเนี่ยก็จะต้องมีขนาดที่เล็กกว่ามนุษย์ทั่วไปตามชื่อของเผ่าอยู่แล้ว โดยพวกเขานั้นนะครับจะมีส่วนสูงเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 125 เซนติเมตรและ 135 เซนติเมตรพอๆกับเด็กเผ่าทอแมนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าพวกเขานั้นเนี่ยจะมีช่วงตัวที่หนากว่าปกติครับถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะดูตัวเล็กก็ตาม แต่ทางด้านพละกำลังนั้นถือได้ว่าแข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆกันเลยก็ว่าได้ทำให้พวกเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีชีวิตยืนยาว โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ Dwarf นั้นจะมีอายุได้อยู่ถึงประมาณ 200 ปีกันเลยทีเดียวแหละครับแน่นอนว่าเมื่อพวกเขานั้นมีพละกำลังที่มหาศาลมันก็แลกกับการที่เผ่าคนแคระนั้นแทบจะไม่มีความสามารถทางด้านเวทมนต์เลย โดยพวกเขาจะถูกนับเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความสามารถทางด้านเวทมนต์ต่ำสุดเลยก็ว่าได้ครับจุดเด่นของพวกคนแคระหรือ dwarf นั่นเองครับก็จะอยู่ที่ขนาดตัวที่ค่อนข้างหนา แต่กลับมีส่วนสูงที่ไม่เยอะมีใบหูกว้างพอสมควรครับอีกทั้ง dwarf เพศชายนะครับที่มีอายุก็มักจะไว้หนวดเครายาวอย่างเห็นชัดเจน โดยพวก dwarf นั่นเองครับมีความเชี่ยวชาญทางด้านสิ่งประดิษฐ์มากๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาวุธนั่นแหละครับโดยพวกเขานั้นจะชำนาญในการหาแร่ต่างๆ หรืออาวุธประเภทที่เหมาะสม มาใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพกันเลยล่ะครับ ยิ่งในอดีตพวกเขานั้นก็ได้ร่วมมือกับเผ่าเอลฟ์ในการสร้างดันเจี้ยนขึ้นมา ก็คงไม่แปลกหรอกครับที่พวก dwarf นั้นจะเก่งทางด้านงานประดิษฐ์ นอกจากนั้นแล้วพวกเขาก็ยังมีนิสัยในการชอบสำรวจ และค้นหาสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอีกด้วยทำให้จะเห็นได้ว่าเผ่า dwarf ภายในเรื่องหลายๆคนนั้นมักจะมีอายุมากและไม่ได้อยู่กันเป็นกลุ่มหรือเป็นหลักเป็นแหล่งนะ เนื่องจากการที่พวกเขานั้นได้ประจนภัยไปในที่ต่างๆ เยอะเป็นระยะเวลานานนั่นเองครับที่สำคัญแล้วพวกเขานั้นก็จะมีทักษะการเอาชีวิตรอดที่ค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียว อย่างน้อยก็จะได้เห็นตัวของเซนชิเองนะครับมีความรู้ทางด้านการนำ monster มาทำเป็นอาหารได้อย่างหลากหลายแถมยังอร่อยอีกด้วยครับเพราะว่าเขาเนี่ยต้องเอาตัวรอดมาหลายปีในดันเจี้ยนนั่นเองครับ
これで一緒に先へ進めるな。
มาต่อกันอีกเผ่านะครับอย่างพวกโนมกันบ้างสำหรับเผ่านี้เองนะครับจะมีความใกล้เคียงกับดวอฟอยู่เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดมองแบบผิวเผินแล้วพวกเขานะครับจะมีลักษณะตัวเล็กกว่าใบหูมีขนาดใหญ่และชี้ลู่ขึ้นทางด้านบนมากกว่าครับแถมจมูกของพวกเขาก็ยังมีขนาดใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดอีกด้วยเผ่าพันธุ์ของโนมนั้นถือได้ว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีส่วนสูงน้อยที่สุดโดยเฉลี่ยจะอยู่เพียงแค่120เซนติเมตรถึง130เซนติเมตรเท่านั้นซึ่งอายุขัยของพวกเขานั้นนะครับก็กลับยาวนานได้ถึง240ปีกันเลยทีเดียวแต่ว่าเขานั้นมักจะมีปัญหาเรื่องสายตาสั้นทำให้พวกเขานั้นสายตาไม่ค่อยดีตั้งแต่อายุยังน้อยครับโนมนั้นจะมีวัฒนธรรมคล้ายๆกับเอลฟ์คือการใช้เวทมนต์เป็นหลักแต่โนมนั้นจะอยู่ร่วมกับพลังธรรมชาติและวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นลักษณะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมากกว่าไม่เหมือนกับเอลฟ์ที่มีการบังคับแปรเปลี่ยนธรรมชาติไปเลยทำให้สองเผ่าพันธุ์นี้ไม่ค่อยจะลงรอยเรื่องทัศนคติกันสักเท่าไหร่แต่ด้วยความที่พวกเขานั้นเองครับอยู่ร่วมกับธรรมชาติเป็นหลักก็ทำให้โนมนะค่อนข้างมีความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติรวมไปถึงจิตวิญญาณมากพอสมควรแหละครับและพวกเขานั้นก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเผ่าพันธุ์ที่ใกล้ชิดกับเหล่าวิญญาณธรรมชาติมากที่สุดอีกนั่นเอง ถัดมาต่อกันที่เผ่าออร์คกันบ้างครับ โดยเผ่านี้เนี่ยค่อนข้างจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นเอกลักษณ์พอสมควรกันเลยนะ โดยใบหน้าส่วนศีรษะของพวกเขานั้นจะมีลักษณะคล้ายกับหมูป่า นอกนั้นส่วนลำตัวยาวลงไปนะครับจนถึงเท้าจะมีความใกล้เคียงกับเผ่าทอแมน มีลักษณะขนปกคลุมทั่วร่างกายครับ โดยส่วนสูงของเผ่าพันธุ์นี้แล้วเนี่ยจะอยู่ราวๆ 150-160 เซนติเมตร ส่วนอายุนะค่อนข้างจะสั้นกว่าเผ่าอื่นๆครับ โดยจะมีอายุขัยเพียงแค่ 50-55 ปีโดยประมาณเท่านั้น ออร์คนั้นมีสังคมนะครับคล้ายๆกับเผ่าทอแมน โดยจะมีครอบครัวและอยู่ร่วมกันคล้ายกับชุมชน และดูเหมือนว่าออร์คเพศผู้นั้นนะครับจะมีภรรยาหลายคนได้นั่นเองครับ ส่วนเรื่องพละกำลังก็แน่นอนแหละครับว่าพวกเขาเองค่อนข้างจะเด่นอยู่แล้ว โดยพวกออร์คแค่กลุ่มเดียวก็สามารถจัดการกับกลุ่มนักผจญภัยทั้งตี้ได้อย่างง่ายดาย นอกจากนั้นแล้วเองครับเขาก็ยังเลี้ยง monster ที่ชื่อว่าวาร์กนะครับเพื่อใช้ในการนำทางและก็การต่อสู้อีกด้วย ว่ากันว่าในอดีตเดิมทีเผ่าของออร์คนั้นอาศัยอยู่บนพื้นโลก แต่ด้วยความรุนแรงของพวกเขารวมไปถึงการขยายชุมชนของเผ่าทอแมน ก็ทำให้ออร์คนั้นนะครับได้เข้าไปอาศัยอยู่ในถ้ำจนท้ายที่สุดพวกเขาก็ได้มาหลบใช้ชีวิตอยู่ภายใน dungeon แทน ถึงแม้ว่าออร์คนั้นจะดูหัวรุนแรง แต่พวกเขานั้นก็คอยกำจัดศพของนักผจญภัย เพื่อไม่ให้พวกนั้นนั้นกลายร่างเป็นกู อีกทั้งพวกเขาเองครับก็ยังอาศัยอยู่ใน dungeon ส่วนลึกอีกด้วย ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆเผ่าออร์คนั้นก็สามารถเป็นมิตรกับคนอื่นได้อยู่เหมือนกันครับ
素直に死なせたくないと言えばいいのに。
มาต่อกันอีกหนึ่งเผ่าพันธุ์นะครับที่ใกล้เคียงกับมนุษย์ปกติที่เรานั้นจะพากันไปดูนั่นก็คือเผ่าโอเกอร์นั่นเองครับอย่างที่บอกนะครับว่าเผ่านี้ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับพวกทอแมนกันพอสมควร เพียงแต่ว่าเขานั้นมีส่วนสูงที่มากกว่านิดหน่อย โดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ 190-200 เซนติเมตรครับอีกทั้งจุดเด่นอีกส่วนหนึ่งที่แตกต่างกันจากเผ่าทอแมนเลย ก็คือพวกเขานั้นจะมีเขาสองข้างงอกขึ้นมาบริเวณหน้าผาก จริงๆแล้วเผ่าโอเกอร์นั้นมีความแข็งแกร่งและพละกำลังนะครับที่เรียกว่าสูงมากๆ เรียกได้ว่าเป็นเผ่าที่แข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ แต่ปัจจุบันเผ่าโอเกอร์นั้นกลับเหลือจำนวนน้อยมาก อาจจะเพราะว่าอายุเฉลี่ยของพวกเขานั้นอยู่ที่ช่วงประมาณ 55-60 ปีเท่านั้น ซึ่งจำนวนของเผ่าโอเกอร์นั้นก็เหลือน้อยกว่า 5% ของจำนวนประชากรทั้งหมดบนโลกเลยล่ะครับ อีกทั้งความแข็งแกร่งของพวกเขาก็ยังทำให้เผ่าพันธุ์อื่นๆนั้นหวาดกลัว เลยทำให้โอเกอร์บางตนนั้นยอมจะตัดเขาและเขี้ยวออกเพื่อลดกำลังของตัวเอง และเข้าไปใช้ชีวิตร่วมอยู่กับเผ่าอื่นๆในท้ายที่สุดครับ อีกหนึ่งเผ่าที่โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับก็คือเผ่าโคบอลครับเพราะว่าส่วนศีรษะของพวกเขานั้นจะมีความเป็นสัตว์อย่างครบถ้วนครับส่วนลำตัวนั้นจะมีความคล้ายคลึงกับทอแมนแต่จะมีขนเนี่ยปกคลุมทั่วทั้งร่างกายนั่นเองโดยพวกเขานั้นเองครับจะมีส่วนสูงอยู่ประมาณ 140-150 เซนติเมตรและมีอายุเฉลี่ยเพียงแค่ 55 ปีเท่านั้นภายในเรื่องเราจะได้เห็นว่าเผ่าพันธุ์นี้มีใบหน้าและลักษณะคล้ายกับสุนัขครับในช่วงแรกเริ่มนะครับที่ได้มีการพบเผ่าพันธุ์นี้เผ่าโคบอลนั่นเองครับไม่สามารถสื่อสารด้วยภาษามนุษย์เหมือนกับเผ่าอื่นๆได้เนื่องจากเส้นเสียงของพวกเขานั้นมีโครงสร้างที่แตกต่างกันทำให้พวกโคบอลนั้นเองครับไม่สามารถพูดออกมาเป็นคำแต่ยังไงก็ตามครับพวกเขาก็สามารถเข้าใจในสิ่งที่เผ่าอื่นๆจะสื่อสารได้และมีทักษะการต่อสู้อย่างดีเยี่ยมกันเลยล่ะครับเนื่องจากสัญชาตญาณของพวกเขาทำให้พวกเขานั้นมีพละกำลังและความว่องไวที่แข็งแกร่งกันพอสมควรนอกจากนั้นแล้วเนี่ยพวกเขาก็ยังมีการต้านพิษที่สูงมากๆแถมยังกินของบูดได้นะครับโดยที่ไม่ท้องเสียอีกด้วยจมูกเนี่ยก็ดีด้วยนะครับจะดมจะตามกลิ่นอะไรเนี่ยก็ได้หมดแต่ภายหลังนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้วิวัฒนาการเผ่าพันธุ์เรื่อยๆจนสามารถสื่อสารได้และได้ร่วมผจญภัยนะครับกับเผ่าอื่นๆไปในที่สุด
とりあえず今回はここまでにして町へ戻ろう。
และเผ่าพันธุ์สุดท้ายนะครับที่ได้ปรากฏออกมาในเนื้อเรื่องคือมนุษย์อสูรครับสำหรับเผ่าพันธุ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะแต่เกิดขึ้นมาจากการสร้างขึ้นด้วยการหลอมรวมวิญญาณนะครับของมนุษย์เช่นทอแมนเข้ากับวิญญาณของสัตว์ทำให้รูปลักษณ์บางส่วนนะครับเหมือนกับสัตว์ตัวนั้นๆนั่นเองแต่เดิมทีแล้วเนี่ยเผ่าพันธุ์นี้มีไว้เพื่อใช้ในการต่อสู้เท่านั้นแต่หลังจากจบช่วงสงครามลงเผ่าพันธุ์มนุษย์อสูรนะครับก็ได้กลายเป็นสิ่งที่เอาไว้สร้างความบันเทิงโดยเอาไว้ต่อสู้กันเพื่อให้เผ่าอื่นๆนั้นได้รับชมครับแต่ยังไงก็ตามหลังจากที่โลกนั้นได้พัฒนาขึ้นพวกเขาก็ได้เริ่มมีบทบาทและอิสระมากกว่าเดิมจนบางคนนั้นนะครับถึงขั้นพัฒนากลายเป็นนักผจญภัยกันเลยทีเดียวซึ่งความสามารถพิเศษของเผ่านี้ก็คือว่าเขาจะมีความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นจากทักษะของสัตว์ที่ถูกนำมาหลอมรวมครับทำให้พวกเขานั้นสามารถใช้ทักษะเหล่านั้นได้ในการต่อสู้และเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีแต่ก็มีบางคนแหละครับที่มองว่าสิ่งเหล่านี้คือคำสาปและอยากจะหาทางแก้ไขเพื่อกลับไปเป็นมนุษย์อีกครั้งแต่ก็น่าเสียดายแหละครับว่าภายในเรื่องเองก็ไม่ได้มีการเปิดเผยว่าวิธีการแยกวิญญาณที่หลอมรวมไปแล้วออกมานั้นเป็นยังไงกันแน่
具合が悪いわけじゃなさそう。
แน่นอนว่าสิ่งมีชีวิตนั่นเองครับก็มีเอกลักษณ์และต้นกำเนิดที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนแต่เราเองก็จะได้เห็นแหละครับว่าแม้จะต่างเผ่าพันธุ์กันแต่พวกเขานั้นสามารถร่วมมือและอยู่ร่วมกันได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องที่ตัวเองถนัดจนทำให้เกิดระบบสังคมขนาดใหญ่ขึ้นมานั่นก็ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าแม้พวกเขานั้นจะแตกต่างกันแค่ไหนแต่ทุกคนนั้นก็ล้วนแต่พึ่งพาอาศัยกันเพื่อให้โลกที่พวกเขานั้นอยู่นะครับดำเนินต่อไปได้อย่างมั่นคงสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นผิดพลาดประการใดเพื่อนๆสามารถแก้ไขให้กับทางเราได้เลยที่ช่องคอมเมนต์นะครับไว้เรานะขอปิดหน้าสารานุกรมเล่มนี้ลงก่อนจนกว่าจะได้พบกันใหม่อีกครั้งในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
なんて威力だ。